สวัสดีครับพลเจริญจักรกลนะครับ วันนี้ครับเราจะมาครับนำเสนอนะครับ ตัวรถเกี่ยวข้าววางรายนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ สำเร็จรูป 100% เลยนะฮะ หัวเกี่ยวหน้ากว้าง1.20 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ 7 แรงม้ากุญแจสตาร์ทนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์เดิน2เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะครับ มีระบบคลัตช์ตัดกำลังทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัว หัวตัดเองนะครับ วงล้อก็เป็นล้อที่มีบั้งนะครับ เอาไว้ลุยงานเลนงานโคลนได้ นะครับผม ตัวนี้เป็นมือ 100% นะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าผลตอบรับสั่งมาดีมากเราทำไม่ทัน แล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะขายมือ 100% แล้วราคาเพิ่มมานิดหน่อยแต่ได้ของมือหนึ่งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนสาธิตการใช้เบื้องต้นเชิญครับ
ตัวนี้เป็นชุดตัด คาร์ดนะครับเป็นนี่ครับ
คลัตช์หลักนะครับเขาเรียก
นี่ครับตัวนี้
Master Control นะฮะ ไปแต่ถ้าตัวนี้ทำงาน
ทำงานครับทำงานใบ
ตัวนี้ไม่ทำงานโอเค
อันนี้คือการหยุดใบ
ตัวนี้หยุดใบโอเคถ้าตัวนี้ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานครับ
N คือไม่ทำงาน นะครับ D คือทำงานโอเค
หรือลูกค้าจะปรับมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับปรับตรงนู้นเอาครับ
โอเคก็เหมือนกันก็คือปรับสลิงเอานะครับโอเคนะครับ นี่ครับมีกลไกโซ่กลไกอะไรพร้อมนะครับ โอเคเป็นระบบคลัตช์นะครับอ่ะจะทำงานกันให้ดูกันเลย นะครับเอาเลยมัดเชิญ ตอนนี้เดี๋ยวมีที่ใส่แบตเตอรี่ให้นะครับ เอาแบบเดินแบบไม่ต้องทำงานก่อนเอา2เกียร์เลยนะ อันนี้เกียร์อะไร นี่เกียร์อะไร เกียร์หนึ่งโอเค ดูหมาครับดูหมา หมาเล่น ถอยก่อน ถอยก่อนเลยเดี๋ยวขอเกียร์2ใหม่ ดีเซลชอบใหญ่เลยครับ เกียร์2เร่งเครื่องก็ยิ่งเร็วเลยครับเนี่ยครับโอ้โหเร็วเลยครับหมายังวิ่งตามเลยครับ อยู่ที่ความแรงของเครื่องด้วยนะครับ โอเค นะครับตัดทำงานแล้ว เอาใบมีดลงก่อน เซลกัดใหญ่เลยครับ โอ้ยมันจะเห่าอะไรเนี่ย นี่ครับ หน้ากว้าง1.20 เมตรนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเอาไปใช้งานแล้วหญ้ามันติดเอาออกได้นะครับ เป็นระบบกำเลี้ยวใช่ไหม มัดกำเลี้ยวโชว์หน่อยดิหันหัวไปเลย ดีเซลก็จะกัดอยู่นั่นน่ะ โอเค <laughs> โอเคครับก็ตัวนี้สมบูรณ์แบบนะฮะ ดูพร้อมทุกการใช้งาน นะครับพร้อมส่งมอบนะครับ โอเคครับ เอาหมุนก่อนหมุนก่อนโอเค เตรียมพร้อมส่งมอบนะครับสนใจแบบนี้ทักมาได้ครับขอบคุณครับ